ตอนนี้เราไปสาขานู้นต่อนะครับ เราจะไป เซเว่นอีกหนึ่งสาขานะครับ ตอนนี้ก็ไปที่สุโขทัยมาละหนึ่งนะฮะบานเมืองตอนนี้เราก็มาของพี่ไก่ นะครับ เราก็มาคุยกับน้องนะฮะ ร้านสะอาดครับ นี่เรามาสร้างยอดขายกับน้องนิดนึงนะฮะ น้องกำลังคัดสินค้า ท็อปทั้งนั้นเลยสินค้าจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ
ร้านเราจำหน่ายสินค้า rank A นะคะ อร่อยทุกชนิดนะคะ อร่อยทุก product เลยนะคะ นี่ก็
เรากำลังจะมาอีกหนึ่งสาขานะครับ ซึ่งเป็น สาขาของคุณชมพู่นะครับ ชุมชนคลองพิไกร